สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านมื้อนี้นะจ๊ะกุ้งพาพี่น้องมากินตำเล็บมือนางนะจ๊ะพี่น้องเผ็ดๆเลยจ้ะ แดงๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ก็มีผักบุ้งนะจ๊ะแล้วก็ผักสลัด หมักแตงนะจ๊ะพี่น้องมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน หากะลุกจากไข้ใหม่จ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีแฮงเว้าปานใด อืม อืม เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้องบ่ค่อยสำบาย อืม เอาไปต้มแล้วเปื่อยๆจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย รุดเบิดล่ะ อืม มึงจ้ะพี่น้องข้ามหมักถั่วเป็นเพี้ย เบิดหมับเลย เหลืองเขา อืม นัว เป็นไข่แล้วมากินเผ็ดๆจังสิส่วงๆจ้ะพี่น้อง นั่นมันก็ซื้อ อืม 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 เอาละจ้ะสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องกุ้งกะ ได้ตำเล็บมือนางนะจ๊ะพี่น้องเผ็ดๆสวงๆน้ำแดงๆเลยจ้ะพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆนะจ๊ะ ใครมาคลิปนี้กุ้งก็ฝากพี่น้องคือเก่านะจ๊ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้ะเนาะมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ